ชื่อตั้มนะครับ น่าจะรู้จักกันเกือบทุกคนแล้วแหละนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับวันนี้ก็คงเป็น meeting ครั้งแรกของของกลุ่ม จะบอกว่าเป็นกลุ่มของตัว Space สองพันหก นะฮะที่ที่จัดขึ้นมาด้วยความที่ เอ่อด้วยความที่อยากจัดนะฮะประมาณนั้น ทีนี้ <coughs> ก่อนอื่นเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับ รวมทั้งอัดยัง อัดแล้วใช่ปะโอเค หลายๆคนเนี่ย <laughs> หลายๆคนเนี่ยนะครับคงยังจะ งงๆนิดนึงว่าตกลงไอ้สองพันหกนี่มันคือที่อะไรนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ย ผมบอกก่อนผมเนี่ยคือโดยส่วนตัวผมเป็นอาจารย์สอนหนังสือธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่า ตอนนี้ในสังคมของคนที่ชอบเกี่ยวกับพวก Computer Security หรือจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ กระจัดกระจาย เดี๋ยวก็มีกลุ่มนู้นแม่งไป deface ที่นู่นบ้างกลุ่มนี้ไป deface ที่นู่นบ้างหรือว่าแบบคนที่มีความรู้จริงๆก็อยู่ตามองค์กรที่เป็นหน่วยงานต่างๆแล้วก็ ไม่ได้เป็นแบบที่รู้จักกันไม่ได้แบบมาพบเจอกันประมาณนั้นผมรู้สึกว่าบางครั้งเนี่ย เราสูญเสียการ แลกเปลี่ยนความรู้แล้วก็การที่เราจะมาเจอที่มารู้จักกันในในส่วนของสังคมของคนที่ชอบในเรื่องประเภทอย่างนี้ด้วยกัน ผมก็เลยมองว่าการ set up กลุ่มขึ้นมานะฮะลักษณะที่เป็น free space ที่แบบใครสนใจ จะเข้ามาเนี่ย เป็นใครก็ได้ผมไม่มาจะมาจากบริษัทไหนก็ได้มาจากองค์กรไหนก็ได้แต่พอเข้ามาแล้วปั๊บเนี่ยผมอยากจะให้แบบทุกคนเหมือนกับว่าเป็นเพื่อนกัน มีอะไรก็คุยกันปรึกษาหารือนะครับหรือว่าบางครั้งอาจจะมีปัญหาเรื่องงานหรือจะอะไรเนี่ยคุณก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยนกันได้ผมต้องการจะให้กลุ่มอย่างเงี้ยมันเป็น มันเป็นพื้นที่พื้นที่ที่เป็นกลางนะฮะที่ว่าทุกคนสามารถจะคุยเรื่อง ที่ตัวเองกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งประมาณอย่างนั้นได้นะฮะ เอ่อผมก็เลย set up กลุ่มนี้ขึ้นมานะครับ ทีนี้ <coughs> ยังกลับมาที่ concept ก่อนนะครับว่าทำไมถึงมาต้องเป็น สองพันหก ด้วยวะมันไม่เป็นอย่างอื่นทำไมมันไม่เป็น Hackerspace Thailand อย่างที่คุณอย่างที่คุณอ้นนะฮะอาพันวิทย์อาร์มี่เคยสร้างขึ้นมาพอดีว่า ไอ้สองพันหกเนี่ย จริงๆถ้าพูดกันตามตรงเลยนะครับก็คือมันเป็น ของที่ผมเอามารีไซเคิลอีกทีหนึ่งคือ เคนนี่นะครับซึ่งมันยังไม่เข้ามานะฮะมันยังไม่เข้ามาเคนนี่เนี่ยเป็นเพื่อนผมนะครับมันเคย create กลุ่มนี้ไว้ละนะฮะแต่ว่าณตอนนั้นเนี่ยกลุ่มสองพันหก Thailand เนี่ยไม่ประสบความสำเร็จเนื่องจากว่าหนึ่งเคนนี่ ไม่มี relation กับคนที่เป็นคนไทย คือเนื่องจากว่าเขาเป็นคนต่างชาตินะครับในกลุ่มที่เข้ามา access เนี่ยก็จะเป็นชาวต่างชาติซะเป็นส่วนใหญ่ทำให้แบบประมาณว่า ลองคิดดูว่าคนต่างชาติก็น้อยอยู่แล้วนะแล้วคนต่างชาติในไทยที่จะมาชอบในเรื่องประเภทอย่างนี้แม่งยิ่งน้อยเข้าไปใหญ่ กลุ่มมันก็เลยล่ม นะครับ ผมก็เกิดไอเดียว่าเออโอเคไหนๆก็ไหนๆแล้ววะ เอาชื่อกลุ่มนี้มาแล้วกัน เพราะว่ากลุ่มนี้เนี่ยอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ คือกลุ่มนี้มันเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างจะเป็น space ที่ค่อนข้างจะเก่าแก่ เกือบที่สุดหรือที่สุดแล้วมั้งเนี่ยในในในโลกนี้นะครับ แล้วก็มีอยู่ในหลาย area นะครับในหลายพื้นที่ของของในในหลายประเทศด้วยกัน เอ้ย what's up? โอเค มันมีอยู่หลายประเทศด้วยกันนะครับ แล้วก็จะสังเกตได้ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นที่เป็น global นะฮะ ก็คือไม่ได้เป็นแบบกลุ่มที่แบบประมาณว่าตั้งขึ้นมาเองประมาณนั้นนะฮะ ทีนี้ใน space ตรงนี้เนี่ย อย่างที่บอกนะครับ ผมสวิชนิดนึง คือมันก็จะมีอยู่จริงๆ meeting place ของเขาเนี่ยนะฮะ ที่ผมบอกคือมันจะมีถ้าเห็นเนี่ยนะครับ คือมันไม่ได้มีแค่ในส่วนของประเทศไทยที่แบบเราคิดเองขึ้นมาเล่นๆเนี่ยมันมีหลายประเทศ จะใช้คำว่าทุกประเทศประเทศไม่ได้เพราะว่ามันไม่ได้มีครบนะฮะ มันมีหลายประเภทประเทศด้วยกัน แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยคือถ้าเราไป register ไว้เนี่ยเราสามารถที่จะไป access เดินเข้าไป access ของกลุ่มของเขาได้ โดยที่เขาจะมีบอกว่าเขาจะนัดเจอกันที่ไหนนะครับ เนี่ยอย่างเจอกันที่ Crystal Palace Hotel อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็คือเราสามารถที่จะเข้าไปจอยกับเขาได้นะครับ มันก็เลยเป็นไอเดียว่าเออโอเคเราก็จัดที่นี่แล้วกันเผื่อว่าอย่างน้อยๆเนี่ยถ้าสมมติว่ามีคนต่างชาติที่สนใจนะฮะหรือว่าคนไทยที่สนใจเนี่ยหรือใครก็แล้วแต่ที่สนใจเนี่ยสามารถจะมาจอยกับเราได้ นี่คือส่วนหนึ่งทีนี้ อันนี้จริงๆเขาเป็น guideline มานะครับของของในส่วนของ สองพันหก ที่เป็น global นะฮะเขาบอกว่ากฎที่เขามีเลยหรือหรือควรจะต้องเป็นไปตามเขาก็คือไปไปเจอกันที่เป็น public area นะฮะที่รโหฐานนั่นแหละง่ายๆนะครับ แล้วก็คือใครก็ได้อะที่จะเข้ามาร่วมนะฮะเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างเปิดผมชอบผมค่อนข้างชอบคอนเซ็ปต์ตรงนี้นะเพราะว่าคือตรงนี้มันรวมถึงใครก็แล้วแต่ที่อาจจะไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับทางด้าน Computer Security หรืออะไรเลยเนี่ยแบบ blank มาเลยเนี่ยแต่ว่าเขาอยากจะเริ่มต้น เราก็อนุญาตให้เขามาจอยได้คือบางกลุ่มเนี่ยเฮ้ยมึงไม่รู้มึงอย่าเพิ่งมายุ่งกับกูมึงไปก่อนไปไปไปรู้มาก่อนแล้วค่อยมาจอยประมาณนั้นซึ่งตรงนี้ผมเชื่อว่าผมอยากจะให้มันเป็นในกรณีฉันรู้สึกว่าฉันชอบนะฉันอยากเข้ามาจอยถึงแม้ว่าฉันไม่มีความรู้เลยก็ตามนะครับผมอยากจะให้มันเป็นอย่างนั้นเอ่อไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับไม่เสียตังค์นั่นแหละว่างั้นเถอะนะฮะจริงๆตรงนี้ผมก็กะว่า set up ไม่เสียตังค์แหละใช้เงินหลวงเอานะฮะเงินภาษีนะฮะประมาณนั้น แต่นะครับก็คือจะต้องไม่ทำเรื่องผิดกฎหมาย นะฮะแล้วก็ต้องมีความเป็นผู้ใหญ่พอ นะครับผมผมเชื่อว่าก็คงในที่นี้ก็คงไม่มีใครเกรียนๆเข้ามานะฮะผมเชื่อว่าอย่างนั้น
เหรอ จริงเหรอครับ
ผมเชื่อว่าอย่างนั้นเนี่ยครับ <laughs> ผมใช้คำว่าเชื่อนะฮะเอ่อโอเค
เอาฝั่งนี้
แล้วก็ที่เขาบอกเอาว่านะครับซึ่งเราอาจจะเปลี่ยนตรงนี้นะฮะเพราะว่ามีหลายคนท้วงมาบอกว่า เฮ้ยจะดีเหรอศุกร์แรกของเดือนจะดีเหรอศุกร์แรกของเดือนรถติดนะ เอ่อแต่ผมเชื่อว่าศุกร์แรกของเดือนเนี่ยมันเป็นข้อดีอย่างนึงคือคนมีตังค์นะฮะ เงินเดือนเพิ่งออกนะครับ แล้ว อ๋ออ๋อโทษอัดอยู่ใช่ไหมเออโอเคโอเค
ตั้งแต่คำแรกแล้ว
ไม่ไม่คือเงินเดือนออกไงมีค่าเดินทางมาไงเออ
ต้องต้องตัดออก
ไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้อง
ตัดได้แต่
ไม่ต้องตัดต่อนะครับ
ไม่
ไม่ต้องตัดต่อครับ
ใส่เซ็นเซอร์เอาจูนจูนเอา
เออเป็นเป็นมันเป็นศุกร์แรกของเดือนนี่คือเขาพอยเอาไว้ว่าเป็นศุกร์แรกของเดือนนะครับ
คงฟังไม่รู้เรื่อง
เราก็ follow ตามเขามาว่าเราเราจะ meeting ศุกร์แรกของเดือนแต่เดี๋ยวถ้าสมมติดูตามความเหมาะสมแล้วกันนะฮะถ้าใครเห็นว่ามันอาจจะไม่เหมาะสมเนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ช่วงจะเป็นช่วงเย็นหลังที่จากเลิกงานกันแล้วนะก็คือใครว่างมาอยากจะมาก็มาไม่มาก็ไม่มานะฮะ ทีนี้ <coughs> ถามว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไง ประเด็นแรกเนี่ยคือคอนเซปต์ไอ้ตัวเนี้ยผม สำหรับ Hacker Space เนี่ยผมผมนึกมาหลายปีละแต่ผมยังไม่ได้พูดนะฮะแล้วก็เริ่มมาพูดพูดให้เพื่อนๆผมกับคนที่ผมรู้จักเนี่ย ประมาณปีที่แล้วเนาะใช่ป่ะประมาณปีที่แล้วเนาะที่เรามาพูดพูดแล้วผมก็เริ่มจะนัดเพื่อนๆมานั่งคุยกันใช่ไหมครับมานั่งคุยกันนะฮะสักประมาณเกือบเกือบปีจนกระทั่งรวมๆคนได้ประมาณหนึ่งนะฮะแล้วก็เลย set up ขึ้นมาเป็นกลุ่ม นะครับ มันพูดออกกล้องไม่ได้ไอ้เรื่องนั้นน่ะ <laughs> นะฮะ อันที่ <coughs> อันที่สามเนี่ยที่ผมอยากจะให้แบบประมาณว่าเหมือนกับแบบเป็นที่ ให้ความรู้แล้วกันนะฮะปล่อยแสงนะฮะบางคนก็ใช้คำว่าปล่อยแสง เป็นที่ให้ความรู้สำหรับคนที่แบบอยากจะแบบเออฉันไปทำ research มานะฉัน มีโปรเจกต์ตัวนี้น่าสนุกนะอยากจะมา show off อยากจะมาแบบเอาให้ใช้ให้ชาวบ้านเห็น นะฮะก็เอามาให้เห็นได้ในที่นี้คือเอามาพูดนะครับว่าเออเนี่ยฉันทำอะไรไป นะครับ แล้วก็ อันที่อันสุดท้ายเลยข้อสี่เนี่ยที่ผมอยากจะเน้นก็คือในส่วนของการสร้างความเข้าใจและทัศนคติที่ตรงกัน ทำไม เพราะผมรู้สึกว่าณตอนนี้เนี่ยนะครับในสังคมของคนที่ชอบทางด้าน Computer Security เนี่ย มันมันจะยังมี ทัศนคติที่แตกต่างกันหลากหลาย ยกตัวอย่างเช่นนะฮะ ณ ตอนนี้ปัจจุบันเลยนะฮะ เห็นเห็นเลยเนี่ยก็คือ จะเริ่มมีกลุ่มของเด็กๆนะครับ มากขึ้นที่ที่มีความรู้บ้างเกี่ยวกับ computer security แล้วก็ไป deface ที่นู่นบ้าง deface ที่นี่บ้างนะมาโชว์ว่าเฮ้ยฉันทำนู่นนี่ได้ ยิงคนนู้นร่วง นะครับแม่งเล่นเล่น .a อยู่ยิงดับประมาณนั้นนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าเด็กๆพวกนั้นเนี่ยถ้าเราปลูกฝังทัศนคติดีๆให้เขา ให้เขาเข้าใจตรงกันว่าสิ่งไหนที่มันควร สิ่งไหนที่มันไม่ควรเนี่ย เขาสามารถที่จะเติบโตมาเป็นบุคลากรทางด้าน ทางด้านคอมพิวเตอร์ หรือทางด้านเกี่ยวกับพวก computer security ที่มีคุณภาพได้ นะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าคนที่ไม่ชอบเนี่ย มันคงไม่มาทำอะไรอย่างนั้นน่ะนะฮะมันอาจจะมีส่วนหนึ่งที่แบบทำเพื่อความสนุก แต่ผมเชื่อว่ามันจะมีเด็กบางคนที่พอทำเพื่อความสนุกไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย มันจะเริ่มเริ่มอยากรู้ว่ามันทำได้ยังไง ซึ่ง ผมแม่งก็เคยเป็นอย่างนั้นมาก่อนนะฮะผมเชื่อว่าหลายๆคนในที่นี้ก็เคยเป็นอย่างนั้นมาก่อนนะครับ โอเค ทีนี้ถามว่า สองพันหก Thailand มันไปเกี่ยวกับใครตรงไหนหรือเปล่า ผมบอกได้เลยครับ เนื่องจากว่าผมเนี่ยเป็นเป็นคนที่อยู่ในส่วนของ วงการการศึกษา เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจะบอกว่าผมเป็น head ก็ได้นะ คือผมเป็นคนที่ต้นคิดที่จะ create กลุ่มนี้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้มันก็จะไม่ขึ้นอยู่กับอะไรเลย ไม่ขึ้นอยู่กับองค์กรไหนเลย ไม่ขึ้นอยู่กับบริษัทใดๆ ไม่ขึ้นอยู่กับระบบธุรกิจใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นผมจะเน้นไปทุกครั้งในในส่วนของ กลุ่มที่อยู่ใน Facebook ก็คือ อย่านะ อย่าโฆษณานะเว้ย โฆษณามากูเตะมึงออกจริงนะเว้ย แม้กระทั่งคอร์ส ที่เพื่อนผมเปิดสอนนะฮะ ผมยังไม่ให้เลยไม่ไม่ให้มาลงเลยนะ เพราะฉะนั้นหมายความว่า ถ้าจะคุยกันในเรื่องของธุรกิจหรือจะอะไรก็แล้วแต่ นอกรอบฮะ เราเอามาเจอกันละ คุณรู้จักกันละ คุณสามารถที่จะคุยกันนอกรอบได้ แต่ไม่ใช่นะ space ตรงนี้ นะครับ โอเคนะ นี่คือนี่คือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับ สองพันหก Thailand นะฮะ ความคาดหวังสำหรับอนาคตที่ผมฝันเอาไว้เลยนะฮะ แล้วก็หลายๆคนเพื่อนๆผมที่ช่วยกัน create กลุ่มนี้ขึ้นมาผมทำคนเดียวไม่ได้ผมพูดตรงๆนะครับ คือมีมีผู้มีพระคุณหลายๆท่านนั่งอยู่ในนี้เต็มไปหมดเลยแบบประมาณว่าช่วยผมเยอะมากนะฮะ อย่างอย่างนิกเองอย่างป๋าเองนะครับ อย่างเล็กเองก็ตามเนี่ย ช่วยผมเยอะมากในส่วนของการที่ทำให้set up กลุ่มนี้ขึ้นมาได้ทำให้มันมีวันนี้นะฮะ สิ่งที่ผมคาดหวังในอนาคต ผมไม่อยากจะให้ สองพันหก มันเป็นแค่กลุ่มตรงนี้กลุ่มเดียว ผมอยากจะให้แบบ มีใครอยากแบบ create สองพันหก อีกกลุ่มหรือจะเป็นกลุ่มไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องชื่อ สองพันหก ด้วยซ้ำขอให้เป็น space ดีๆที่ให้ความรู้กับทุกคนเนี่ยนะฮะ ไปแตกกลุ่มย่อย แล้วก็นำเสนอความรู้เพื่อ ที่จะ ให้แนวทางนะครับ แล้วก็ให้แนวความคิดที่ถูกต้องกับคนที่มีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะ เป็นแนวทางแล้วก็เหมือนกับกำหนดเป็นนโยบายให้กับเด็กรุ่นใหม่ๆให้รู้ว่า อะไรที่ควรอะไรที่ไม่ควรยกตัวอย่างเช่นนะครับ อ ของ ยกตัวอย่างให้ป๋าผมพูดได้ป่ะเรื่องป๋าเนี่ยได้นะอย่างอย่างเรื่องอย่างเรื่องของ ของปากิจเนี่ยนะครับพี่กิจ ก็จะมีเคยเกิดเหตุการณ์อยู่อันหนึ่งก็คือมีน้องกลุ่มหนึ่งนะฮะเอา paper ที่เป็นคอร์ส coursework เนี่ยที่พี่กิจเขาสอนเนี่ยไป อัปโหลดทิ้งเอาไว้แล้วก็ให้ดาวน์โหลดกัน ถามว่าผิดไหม จริงๆคือมันไม่ผิดหรอกถูกไหมป๋าเพราะว่าป๋าบอกว่ามันเป็นป๋าสแตมป์เอาไว้อ่าเป็น Public นะครับคือให้แจกจ่ายได้เพียงแต่ว่า บางครั้งเนี่ย มันจะต้อง ใช้คำว่าความเกรงใจดีกว่า นะฮะใช้ว่าความเกรงใจให้รู้ว่าโอเคเนี่ยเป็น เป็นแนวทางที่มันควรจะดำเนินตาม ตามครรลองที่มันควรจะเป็น ผมไม่ได้ใช้คำว่าถูกต้องนะมันควรจะเป็นอย่างเช่นความรู้สึกเกรงใจในกลุ่ม หรือว่า เอ่อเขาใช้คำว่าอะไรดีนะเขาใช้คำว่า เหมือนกับว่า มันเหมือนเป็นสิ่งที่เรารู้กัน ว่าเราควรจะทำอะไรนะฮะ ผมอยากจะปลูกฝังตรงนี้ให้มันเหมือนกับว่าเป็นนโยบายให้แบบไม่ใช่นโยบายหรอกให้มันเป็นความเข้าใจที่ตรงกันกับทุกๆคนว่าเฮ้ยกลุ่มเราแม่งก็มีอยู่แค่เนี้ยมันไม่ได้มีเยอะเลยนะไอ้คนที่สนใจด้านเนี้ยนึกออกป่ะ มันมันไม่ควรมาทำร้ายกันเองอ่ะ ของเมืองนอกแม่งช่างแม่งเถอะจะอัพโหลดจะอะไรก็ช่างมันเพราะเราไม่ได้ไปเกี่ยวอะไรกับกลุ่มนั้นถูกไหมจะจะแบ่งกันก็เรื่องของเราแต่ว่าของของ ของกลุ่ม คนไทยด้วยกันเนี่ย ขอสักนิดแล้วกัน นะครับเพื่อ อย่างน้อยๆเนี่ยมันก็คนกันเองอ่ะมันก็วนๆกันอยู่แถวเนี้ยนะครับผมเชื่อว่าคนที่ทำด้านเกี่ยวกับ Computer Security เนี่ยมองหัวกันเนี่ยก็คือเจอกันหมดนะฮะเห็นกันหมดอ่ะเจอหน้ากันบ่อยมากมองไปก็หน้าคุ้นๆกันอยู่แล้ว นะครับมันก็วนๆกันอยู่แถวนี้ไม่ได้ไปไหนไกล เพราะฉะนั้นอย่าทำร้ายกันเอง แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือปลูกฝังแนวความคิดซึ่งผมเน้นนะปลูกฝังแนวความคิดที่ดีๆให้กับเด็ก รุ่นน้องที่กำลังจะโตขึ้นมานะครับเพราะเราก็จะแก่ขึ้นไปถูกปะก็จะมีเด็กๆเกิดขึ้นมาใหม่นะครับเด็กๆก็จะสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ขึ้นมาใหม่ ถ้าเราปลูกฝังดีๆ ให้เขารู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการทำงานด้าน Computer Security มันเป็นยังไงหรือ การ การทดลองเจาะระบบหรือจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นยังไง ให้นำความรู้ตรงนี้ไปใช้ในสิ่งที่มันถูกต้อง ผมเชื่อว่านะครับ มันก็คงจะไม่มีการมันมีบ้างนะแต่มันคงจะไม่มีการแบบ deface กันเละเทะเหมือนปัจจุบันตอนนี้ ถามว่าตอนนี้เราจะไปบอกเขาได้ไหม มันบอกเขาไม่ได้หรอก บอกไปผ่านทาง Facebook ใครมันจะเชื่อจริงปะ แต่ถ้าเราสมมุติว่าเรามารู้จักกันละ เรามาเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันแล้วเนี่ย เราพูดไปเนี่ย ถามบอกว่า มันยังมีน้ำหนักเนาะ มันยังมีน้ำหนักให้เชื่อบ้างอ่ะ มันยังแบบพูดไปมันยังมีน้ำหนักให้ฟังกันบ้างอ่ะ อะไรประมาณนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าณจุดนี้หรือว่าเป็นกลุ่มอื่นนะฮะ ถ้าเราปลูกฝังแนวความคิดที่ดีๆให้กับเขาเนี่ย ประเทศเราเนี่ยจะเจริญทางด้านนี้เยอะกว่านี้เยอะมาก นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมคาดหวังในอนาคต เรื่องสุดท้ายนะฮะ ผมไม่รู้ไปเหยียบตีนใครหรือเปล่านะเรื่องนี้ คือ ในความในความคิดของผมผมผมอยากจัด conference ว่ะ คือ ไม่ตัดนะ เหยียบตีนเมื่อกี้ไม่ต้องตัดนะฮะ พูดอย่างนี้เลยนะ ผมอยากจัด conference ว่ะ แต่ว่าเป็น conference ที่ไม่ใช่แบบเอาของมาขายบังหน้า เพื่อเป็นงาน conference อะณปัจจุบันในเมืองไทยนะฮะ ผมพูดกันแบบตรงๆเลยนะ หลายๆงานหรือเกือบทุกงานมั้ง ผมเข้าใจนะ ว่าเขาจะต้องมีสปอนเซอร์ จะต้องมีค่าใช้จ่าย เพื่อที่จะ set up conference ขึ้นมาอันหนึ่ง แต่ ผมมองว่า ถึงขนาดที่เอาคนขายของขึ้นไปเป็น panel หรือขึ้นไปเป็น speaker ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องอ่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการที่เขาให้ความรู้ตรงจุดนั้น มันไม่ใช่เป็นการให้ความรู้จริงๆอ่ะนึกออกป่ะ มันเป็นการให้ความรู้แฝงไปด้วยผลิตภัณฑ์ มัน มันไม่ใช่เรื่องที่มันถูกต้องในในการ ในในการให้ความรู้อะครับ เข้าใจความหมายใช่ป่ะ เพราะฉะนั้น ผมไม่รู้ว่าจะทำได้ไหมนะ แต่คือนี่คือความฝันผมแบบมากเลยว่า ผมอยากได้ conference ที่แบบประมาณว่า ในใน speaker ที่ขึ้นไปพูดเนี่ย ไม่ไม่มีเกี่ยวข้องเลยอะกับการขายของอะผมไม่อยากได้อย่างนั้น ผมอยากได้แบบเหมือน มี paper research มาแล้วก็มาพูดกันเหมือนพวก DEF CON หรือพวก Black Hat นี่คือความฝันนะฮะ ซึ่ง มันคงเป็นไปไม่ได้ถ้าถ้าไม่ได้เพื่อนๆ พวกเราช่วยกันนะครับ ในการทำให้มันเกิดขึ้น ผมก็จะหาช่องพยายามหาช่องทาง จะทำมันให้ได้ขึ้นมานะครับ แล้วพอผมหาช่องทางถ้าสมมติหาได้แล้วก็อาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากทุกๆคนนะครับ เพื่อทำให้มันเกิดขึ้นมาจริง ๆ แล้วผมเชื่อว่าถ้ามันเกิดขึ้นมาได้เนี่ย มันจะเป็น conference รูปแบบใหม่ ซึ่งมันอาจจะทำให้เกิด conference รูปแบบอย่างเงี้ยตามมา นะฮะโอเค มันก็นี่คือจริงๆผมมีอยู่แค่นี้นะครับ ในส่วนของ สองพันหก คอนเซปต์ว่าทำไมผมถึง create กลุ่มนี้ขึ้นมา แล้วผมอยากจะให้มันมันมีอะไรนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ รู้สึกดีใจที่ว่ามีคนมาตั้งเยอะขนาดนี้ เยอะจริงๆนะ เยอะจริงๆนะครับผม
จริงๆก็เนื่องจากผมเคยจัดงานพวกอย่างเงี้ยมาเยอะเหมือนกันผมอยากจะแชร์ว่า
ครับ ครับ
คือเราจะต้องมีเขาเรียกว่าเป็นอาจจะเป็นกฎหรือว่าเป็นอะไรเล็กๆที่เพิ่มกว่านั้นหน่อยอย่างเช่นบอกว่าพี่บอกว่าเป็นเวทีปล่อยของเนี่ยปล่อยของเนี่ยอาจจะต้องมีการย้ำเลยนะว่าห้าม
ครับ
attack ระบบจริงหรือเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยมันเป็นสิ่งไม่ใช่แบบเพราะว่ามันเป็นแทนที่จะเป็นการเสริมทัศนทัศนคติที่ดี
อ่าฮะ ครับ
ให้กับเด็กมันจะกลายเป็นว่าเฮ้ยโชว์ว่าคนนี้เก่งเจ๋ง
อืม
แล้วจะรู้สึกว่าเนี่ยคือสิ่งที่เขาต้องทำเพราะเด็กสมัยเนี้ยที่ผมสังเกตดูเขา defacement เยอะๆเนี่ยเขาเพราะเขาเข้าใจว่ามันเท่เพราะเขาเข้าใจว่าการมีรูปมีชื่อเขาอยู่บนเว็บคนอื่นมันคือสิ่งที่ถูกต้องมันสิ่งที่เท่
ใช่
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้อ่ะพี่ต้องระวังนิดนึง
ใช่ ครับ
อันที่สองคือเรื่องของเอ่อ conference ที่บอกว่าไม่ไม่ขายของบังหน้าเนี่ยทำได้ไหมทำได้แต่คำถามคือพี่ต้องมีเงินทุน
ใช่ จะเอาเงินมาจากไหน
เพราะว่าใช่คือคำถามคือมันจากไหนคือถ้าพี่บอกว่าจัดแบบเนี้ยไม่ต้องมีขนมมีอะไรคือหากินกันเองตามอัธยาศัยอันเนี้ยจัดได้ตอนผมไปที่ญี่ปุ่นเนี่ยผมถูกเชิญให้เข้าเอ่อ DEF CON โตเกียว DEF CON โตเกียวไม่ใช่เปิดให้คนข้างนอกเข้าต้อง invitation only เพราะฉะนั้นผมไปในนามของ OWASP Thailand Chapter Leader
ครับ
เพื่อที่จะไป meeting กับ OWASP Japan โตเกียวเขาก็เลยเชิญผมเข้ามาเป็นกรณีพิเศษทีนี้ตรงนั้นเข้าไปเนี่ยเขาไม่ได้มีอะไรนะแล้วเทคความรู้ด้านเทคนิคเขาอ่ะสุดสุดตีนมากเลยพูดคำเดียวคือเขาแบบ malware analysis เนี่ยคือเขาแกะแบบให้ดูอ่ะคือเอาแบบให้ดูเป็นช็อตๆเลยเขาแกะยังไงอะไรประมาณเนี้ย
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็ในงานนะครับเขาไม่มีเหมือนบ้านเราบ้านเราต้องมีขนมมีข้าวมีให้กิน
อ่า
เขามีกาแฟให้คนละกระป๋องจบเลยแล้วเขาจัดในมหาลัยคือเหมือนห้องแบบอย่างเงี้ยตั้งอย่างนี้เลยแล้วก็มีตั้งโต๊ะรอบวงคือเลยมองว่าถ้าพี่จะบอกว่าถ้าจะจัดแบบไม่เสียตังค์ไม่ไม่ไม่เก็บตังค์แล้วก็ไม่มีขายของบังหน้าคือต้องต้องคำนวณถึงว่าเอ้ยต้องมีข้อตกลงร่วมกันนะว่ามาที่นี่ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้กิน
อือฮึ ครับ ครับ
ของดีของหรู
อ๋อ แน่นอนครับ
อะไรอย่างนี้คืออาจจะต้องต้อง
คืองานที่ผมจัดนี้อย่าคาดหวังว่าจะได้กินอะไรเลยครับคือกินต้องออกเองครับ
ใช่ เพราะว่าอย่างที่ผมจัดงานของทีซ่าอย่างเงี้ยปัญหาหนึ่งที่ตอนหลังๆมาเนี่ยต้องมี vendor เข้ามาก็เพราะว่าคนคาดหวังว่าจะได้กิน
เฮ้ยผมว่า
แล้วทีนี้มันกลายเป็นว่าคือผมไม่ได้เป็นคนจัดงาน
ไม่ผมเข้าใจไง
คือผมเป็นคน run เรื่อง agenda จริงแต่ว่าผมไม่ได้ยุ่งเรื่องสปอนเซอร์เรื่องการเก็บเงินของสปอนเซอร์ผมไม่สนใจ
ใช่ ใช่ใช่คือผม
ทีนี้ก็เลยต้องบอกว่าถ้าพี่จะทำพี่ต้องขีดเส้นตัวเองให้ชัดเจน
อ่าฮะ อ่าฮะ
ว่าจะทำเท่านี้และจะไม่ทำนอกเหนือจากนี้
อ่า
คืออาจจะต้องแบบถ้าจะเคลียร์แต่แรกก็น่าจะดีเพราะตอนแรกทีซ่าเป็นอย่างนั้นทีซ่ามาเลเซียเป็นอย่างนั้นคือเออมีงบเข้ามาทำนู่นทำนี่พอตอนหลังๆมาเนี่ยคนเยอะ
ใช่ใช่เพราะว่า อืม
ถึงหลักร้อย หลักร้อยคนแล้วมันทำให้รู้สึกว่า
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะทำไมถึงแบบประมาณว่า มันถึงเปลี่ยน
มันไม่รู้ใครคิดว่าจะต้องมี vendor เข้ามาที่จะสปอนเซอร์
เออ ผมว่าเพราะว่าคนเยอะหรือเปล่ามันเลยมันเลยมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นน่ะ
ซึ่ง ใช่แล้วผมว่าแบบเพราะว่าเงินมันมันมันเยอะเหมือนกันนะคือพี่รู้ว่าขนมเด็กคนหนึ่งก็ห้าสิบหกสิบแล้วขั้นต่ำถูกๆโง่
คือจริงๆจริงๆการมาสัมมนา Computer Security แล้วมาหวังกินเนี่ยผมว่ามันไม่ไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องนะ
ๆแต่แต่แต่คนไทยเป็นอย่างนั้นจริง
ไม่ใช่ครับคือเราก็คงไม่จัดกับคนไทยอยู่แล้วครับ
ไม่ก็คือที่บอกไงว่าถ้าถ้าถ้า define แต่แรก
ครับ
อย่างนี้เนี่ยผมโอเคนะไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะว่าเรา define แล้วเราจะมาเอาความรู้เราไม่ได้เอามาจะหวังกินอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่
คือมันแต่ว่าถ้าเราขีดเส้นตั้งแต่แรกเราจะไม่มีมันจะได้ไม่มีแบบอนาคตต่อไปมีคนพยายามแอบแฝงอย่างเช่น กลุ่มเนี้ยเผลอๆครั้งต่อไปสองครั้งต่อไปมีคนแบบร้อยคนสองร้อยคนแล้วมันต้องมี vendor เข้ามาเฮ้ยเอาหน่อยไหมตังกันอะไรอย่างนี้
อ่าใช่มันจะมีอยู่แล้วแหละ
ต้องต้องคือ ตรงเนี้ยมันจะเป็นการขีดเส้นในที่ว่าเฮ้ยเราจะไม่ทำตรงไหนเราจะทำตรงไหนได้บ้าง
ซึ่ง ซึ่งผมขีดเส้นแต่แรกละว่า ว่าผมอยากจะเป็นอย่างเงี้ยอย่างที่ผมบอกหนึ่งคือที่ผมบอกไปตั้งแต่เมื่อกี้คือหนึ่งไม่มีเกี่ยวกับ ธุรกิจมาเกี่ยวข้อง นะครับ ไม่เสียเงิน เพราะฉะนั้นสองจุดเนี้ยมันก็ทำให้รู้กันเองอยู่แล้วแหละว่าหนึ่งคุณมาฟรีแล้วยังจะเอาอะไรมากมายอีก สองก็คือเพื่อเมื่อไม่มีธุรกิจใดๆมาเกี่ยวข้องเนี่ยเพราะฉะนั้น vendor ไม่เกี่ยว ถ้า vendor อยากจะมาส่งตัวแทนมานั่งฟังได้แต่ต้องไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการมาโฆษณาขายของหรือว่า เป็นสปอนเซอร์หรือจะอะไรก็แล้วแต่คือถ้าเป็นสปอนเซอร์อยากช่วยงานนะได้แต่แต่ผมไม่ให้คุณโฆษณานะ
แล้วสมมติว่า เออ
อย่างนั้นนะได้
ก็นี่แหละคือถึงบอกไงว่ามันต่อไปอนาคตมันมีปัญหาเรื่องพวกนี้ถ้าพี่ไม่ไม่คิดเผื่อไว้ก่อนเพราะผมเจอมาแล้ว
ครับ อาจจะต้องขอ
แล้ว
ขอ
อันนี้ให้ไอเดียได้ช่วยได้เพราะว่าจัดมาบ่อยเหมือนกัน
ปรึกษาตอนหลัง ขอบคุณครับ ต้องขอแรงช่วยเหลือ
นี่นะครับ
เพราะว่านี่ก็คือครั้งแรกที่ผมจัดเหมือนกันผมก็ไม่ค่อยมีความรู้อะไรหรอกผมก็ถูๆไถๆมา ประมาณนั้นนะครับ
จริงๆถ้าแบบเป็นเหมือนกับบางทีมันมีแบบพวกอะไรนะอย่างเช่นสมมติ หน่วยงานราชการ สักแห่งหนึ่งอาจจะแบบเอ้ยอยากสปอนเซอร์ค่าขนม อะไรอย่างเงี้ยมันก็อีกเรื่องหนึ่ง
ถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นเนี่ยคือถ้าเขาอยากจะสปอนเซอร์ได้ผมไม่ว่านะติดโลโก้แบบ
อ่า
อย่างนั้นอ่ะผมไม่มายนะแต่ต้องไม่เกี่ยวอะไรกับ product อ่ะ
แต่ปัญหาคือถ้าสมมติ
ต้อง
vendor เข้ามามันจะมีอย่างนี้
แน่นอนมันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
มันจะมีอีกรูปหนึ่งนะคือ vendor เข้ามาสปอนเซอร์เงินค่าขนมให้จริงแต่โลโก้เขาไม่ได้ปรากฏนะเขาปรากฏอยู่สไลด์เขา
อ๋อ
อะไรอย่างนี้มันจะมีแอบแฝงมา
อืมอืมอืม
อะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้น ต้องระวัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยกันนอกรอบ
ต้องระวังนิดนึง
โอเค ก็วันนี้นะครับเนื่องจากเป็นครั้งแรกนะฮะ เอ่อก็จะมี วิทยากรซึ่งผมเชิญมาเป็นการส่วนตัวเลยนะคนนี้คือผมเชื่อว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะ มีอายุสุดแล้วมั้ง <laughs> ไม่ใช่ตัดออกตัดออกไม่ใช่ ล้อเล่นครับป๋านะครับ
จริงๆต้องให้คนมีอายุสุดพูด
อ่า คือต้องให้เกียรติก่อนถูกไหม ตามตามวัยวุฒิ
ไม่ใช่มันไม่ใช่ผมไง
ใช่ไหม อะไรนะ
มันไม่มันไม่ใช่ผมไงอาจารย์
เอาเอาใครอ่ะ
ไม่รู้
เอา
พี่แหละ
เออ
พี่แหละ
ก็เดี๋ยวรอบหน้าก็ได้ป๋าเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมให้เขาพูด
อ่า
เดี๋ยว ไม่ใช่ผม
ก็ใครก็ได้แต่ว่าผมว่า
ก็เสื้อฟ้าแถวๆนั้นแหละเออเนี่ย
ผมว่ารอบ
สังคม
คือคือคือรอบหน้าเนี่ยผมอยากให้มันมี agenda เลย
อ่าครับ
อย่างว่า เวลาเริ่มเท่าไหร่อะไรว่า
อ่าได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าผมคงจะปรับอะไรให้มากกว่านี้
แต่ แต่ผมคิดว่าครั้ง ครั้งนี้แค่เหมือนเรา meeting คุยกันคร่าวๆในอนาคตจะเป็นยังไง
ใช่ คือคือรอบนี้เนี่ยมันมันเหมือนกับว่าเรามานั่งคุยกันแล้วก็มานั่งพูดกันประมาณนั้นนะคนนั่งดูวิดีโออาจจะเบื่อนิดนึงนะครับก็ ก็ให้รู้ว่านี่คือครั้งแรกนะฮะครั้งต่อๆไปผมจะพยายามทำให้มันดีกว่านี้นะครับ โอเคครับก็เอ่อ คราวนี้เนี่ยผมคิดว่าในส่วนของผมคงไม่มีอะไรแล้วนะฮะ ที่เหลือก็คงเป็นในส่วนของการพูดแล้วแหละว่าวันนี้ มันจะมีหัวข้ออันหนึ่ง เอ๊ะ ออกสิครับ อ่าออกแล้ว
จะจะ
โอเคเดี๋ยวนะอ่ะครับป๋า
ยาวไปเลย มันมันสลับกันยังไง
ก็เดี๋ยวผมแนะนำนะครับ speaker วันนี้นะฮะ
อ๋อคนคนละไฟล์ใช่ไหม
ไม่ใช่สิเป็นเป็นเป็นผู้บรรยาย